ค่ะตอนนี้นะคะครูก็กำลังจะพูดถึงบทที่สองนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่หนึ่งครูจะพูดเกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นอันดับสองที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัวนะคะ เริ่มด้วยหัวข้อแรกนะคะ สมการเชิงอนุพันธ์อันดับสอง คือในบทที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนรู้ในเรื่องของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งมาแล้ว ก็คือในรูปของที่เราเจอคือ dy by dx ถูกไหมคะ หรือจะเจอเป็น y prime ก็ได้ แต่ในบทที่สองเนี้ยเราเจอเป็นอันดับสอง อันดับสองคือทุกคนก็จะต้องเห็นอยู่ในรูปแบบของอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ d กำลังสอง y by dx กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับฟังก์ชันในรูปของ x y แล้วก็ dy by dx อย่างนี้ก็ได้อ่ะหรือเราสามารถเขียนแทนด้วยในสมการ สองจุดสอง นี้ในรูปหน้าตานี้ เห็นไหมคะ px y double prime เห็นไหมเราเห็น y double prime เนี่ยคืออันดับสองบวกด้วย qx y prime บวกด้วย rx y เท่ากับ gx นะคะ ซึ่งถ้าครูจัดรูปใหม่โดยการที่เรานำค่า px ที่มันไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยหารตลอดสมการเลย เราจะสามารถจัดรูปได้ในสมการที่ สองจุดสาม นี้ นั่นก็คือทุกคนจะเห็นเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ก่อน เป็นสมการสามัญ เชิงอนุพันธ์สามัญอันดับสองที่จัดรูปแล้วนะคะ จะเห็นว่าด้านขวานี่คือ gx เนาะ อ่า จากนั้นเขาบอกว่า ถ้าสมการ สองจุดหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในรูปแบบตามสมการ สองจุดสอง หรือ สองจุดสาม นั่นก็คือ สองจุดสอง แบบนี้เนาะ และแบบ สองจุดสาม คือแบบที่ครูขีดตัวนี้ สมการนั้นจะถูกเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์ไม่เชิงเส้น แต่หากสมการ สองจุดสาม ไม่มีพจน์ของตัวแปรต้น gx เท่ากับศูนย์ นั่นคือตัวนี้ ถ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบเอกพันธ์ ซึ่งครูได้พูดถึงในบทที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้า gx เนี้ย ถ้า gx เนาะ มีค่าเท่ากับศูนย์ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบเอกพันธ์ ถ้า gx ของเราเนี่ยมีค่าไม่เท่ากับศูนย์ นั่นคือเราก็จะได้แบบไม่เอกพันธ์ ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือแค่เป็นชื่อเรียกของมันเฉยๆเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพิจารณาอะไรก่อน เราจะพิจารณาสมการเชิงอนุพันธ์แบบเอกพันธ์ก่อน อ่ะ อันนี้เป็นแบบเอกพันธ์นะคะ gx เป็นศูนย์ เราพิจารณาเทอมแบบนี้ก่อน งั้นตอนนี้ครูกำลังจะพูดถึงสมการในรูปแบบนี้นะคะ y double prime บวก px y prime บวก qxy เท่ากับศูนย์ เรากำลัง จะทำการหาคำตอบของสมการนี้กันนะคะ อ่ะ จากนั้นมามันจะมีปัญหาค่าเริ่มต้น ปัญหาค่าเริ่มต้นครูก็ได้พูดถึงในบทที่หนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นของ เอ่อ y x ศูนย์ x ศูนย์คือค่าเริ่มต้นที่ x ศูนย์เท่ากับ a แล้วก็มี y prime x ศูนย์เท่ากับ b ทำไมถึงต้องมีสองเงื่อนไขนี้ เพราะว่ามันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสอง จะมีอยู่สองเงื่อนไข แต่ถ้ามันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งก็จะมีอยู่หนึ่งเงื่อนไขให้เราหาค่า c ได้จำได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้ปัญหาค่าเริ่มต้นของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับสองจะมีสองเงื่อนไข แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะมีค่า c ออกมาเป็นสองตัวคือ c หนึ่ง c สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะพยายามหาคำตอบ หรือหาผลเฉลย ฉะนั้นก่อนที่จะเรียนรู้ว่าผลเฉลยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างก็มาดูก่อน หัวข้อแรกก็คือคำว่าผลเฉลยหลักมูล มาดูมันเป็นอะไรนะคะ เขาให้พิจารณาสมการรูปแบบนี้ก่อน อ่ะ สมการรูปแบบนี้ ถ้าค่า p q r ที่เป็นฟังก์ชันในรูปของ x เนี้ย มันเป็นค่าคงที่หมดเลย ค่าคงที่หมายถึงมันเป็นตัวเลข ซึ่งให้เป็นตัวเลข a b c อย่างนี้เห็นไหมคะ ก็คือค่า px ฟังก์ชัน px เนี้ย มีเป็นค่าคงที่เท่ากับ a ฟังก์ชัน qx มีเป็นค่าคงที่เท่ากับ b แล้วก็ฟังก์ชัน rx เนี่ยเป็นค่าคงที่เท่ากับ c ฉะนั้นตอนนี้ ถ้าฟังก์ชันของเราเนี่ยมีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่จะได้รูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทฤษฎีบท สองจุดหนึ่ง เขาเป็นทฤษฎีบทของการ มีคำตอบแล้วก็เป็นคำตอบเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะคะงั้นตอนนี้ครูพิจารณาปัญหาเงื่อนไขค่าเริ่มต้นในรูปแบบนี้ก่อนนะ ในรูปแบบนี้ โดยที่ จี เอ็กซ์ ของเราเนี่ย ต่อเนื่องแล้วก็มีเงื่อนไขค่าเริ่มต้นสองค่านี้นะคะ เขาบอกว่า ถ้าเราให้ สมการอันนี้นะคะมีผลเฉลยเป็น ซี เอ็กซ์ ก็คือ y เท่ากับ ซี เอ็กซ์ นี้ที่นิยามบนช่วง i นะคะ เขาบอกว่ามันจะต้องมีเพียงผลเฉลยเดียวเท่านั้นที่สอดคล้องกับค่าเริ่มต้นอันนี้ ทฤษฎีบทที่สองคือหลักการทับซ้อนหมายถึงแล้วถ้าคำตอบเมื่อกี้เอาใหม่พูดถึงนะคะทฤษฎีบทเนี้ยเขาบอกถ้ามันมีคำตอบมันต้องมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวถูกไหม อ่าจากนั้นแล้ว ถ้ามันมีคำตอบเป็นสองตัวนี้เป็น y หนึ่ง y สอง เนี่ยเป็นผลเฉลยทั่วไปของปัญหาค่าเริ่มต้นนี้เขาจะได้ว่าคำตอบของเงื่อนไข สมการค่าเริ่มต้นนี้นะคะจะต้องเป็นผลรวมเชิงเส้นของสองคำตอบนั้นนะคะก็คือ yx เท่ากับ c หนึ่ง y หนึ่ง x บวก c สอง y สอง x โดยที่ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยเป็นค่าคงที่ใดๆนั่นเองนะคะ ก็คือจะได้คำตอบอยู่ในลักษณะนี้ ถ้ามันมีผลเฉลยเป็นทั้ง y หนึ่ง y สอง คำตอบจะต้องเป็น yx เท่ากับ c หนึ่ง y หนึ่ง บวก c สอง y สอง ซึ่งเงื่อนไขนี้เริ่มต้นนี้จะทำให้เราหาค่า c หนึ่ง c สอง ที่ครูบอกได้ทีหลังนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เรารู้ละคำตอบมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ เราก็มาลองดู ในหัวข้อ สองจุดสอง นี้เขาพูดถึงสมการเชิงเส้นแบบเอกพันธ์อันดับสองที่มีสัมประสิทธิ์ เป็นค่าคงที่ สัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่นั่นคือเรากำลังจะหาคำตอบของสมการในรูปแบบนี้นะคะ ท่องไว้นะ a y double prime บวก b y prime บวก c y เท่ากับศูนย์นะคะ ข้างขวาต้องเป็นเลขศูนย์เนาะ เมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงใดๆ ก็คือเป็นสมการเชิงเส้นแบบเอกพันธ์ที่ครูกล่าวถึงข้างต้น อ่ะ ฉะนั้นวิธีการในการหาผลเฉลยคือเขาจะเหมือนกับสมมุติอะให้มีผลเฉลยในรูปแบบของ yx เท่ากับ e กำลัง r x แบบนี้ก่อน จากนั้นเรานำเอาผลเฉลยที่เราสมมุติอันเนี้ยแทนกลับเข้าไปที่สมการ สองจุดเจ็ด นี้ ก็คือเราต้องดิฟ อย่างเช่น ดิฟหนึ่งครั้งเราได้เป็น r e กำลัง r x ดิฟสองครั้งเราได้เป็นอะไรคะ เราได้เป็น r กำลังสอง e กำลัง r x ใช่ไหม เราเอาทั้ง y double prime แล้วก็ y prime เนี่ยแทนค่าเข้าไปที่นี่เลยค่ะ แล้วเราเอาค่า y ตัวนี้แทนค่าที่นี่ด้วย จัดรูปจะได้รูปแบบนี้ ถูกไหมคะ เราดึง e กำลัง r x ออกมา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ในเมื่อ e กำลัง rx เนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน exponential มันจะมีค่าไม่เท่ากับศูนย์อยู่ละ เพราะฉะนั้นถ้าสมการของเราเนี่ยมันมีสองฟังก์ชันเนาะ เป็นฟังก์ชันในวงเล็บคือ ฟังก์ชันพหุนามคูณกับ exponential ตัวนี้ไม่เท่ากับศูนย์แปลว่าอะไร ถ้าตัวนี้ไม่เท่ากับศูนย์แล้วมันคูณกับตัวนี้ แล้วมันมีค่าเท่ากับศูนย์มันหมายถึงว่าตัวในวงเล็บต้องเป็นศูนย์แน่ๆ เราเลยได้เป็นสมการ สองจุดแปด ขึ้นมา เห็นไหมคะ เขาเรียกสมการ สองจุดแปด ว่าเป็นสมการลักษณะเฉพาะ อ่า เพราะฉะนั้น ให้เทียบกันครูให้เห็นนะ สมการลักษณะเฉพาะจะคล้ายกันกับสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเห็นไหมคะ หมายถึงดูนะ เหมือน a ก็คือ a เห็นไหมคะ y double prime สามารถเห็นเป็นเหมือนกับเป็น r กำลังสองได้ ตัว b ก็คือตัว b y prime คือตัว r ตัวนี้ บวกก็คือบวก c คือตัวนี้ แล้วก็ไม่มี y เห็นไหมคะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าครูมีสมการเป็น สอง y double prime บวก y prime บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เออขอโทษนะคะ บวก หนึ่ง y อ่ะ ก็คือ y เนี่ยเท่ากับศูนย์แปลว่าครูสามารถเขียนสมการลักษณะเฉพาะได้คืออะไร สมการลักษณะเฉพาะ ที่เขียนได้ตอนนี้ก็คือ เทียบนะก็ได้เป็น สอง r กำลังสองบวก r บวกด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกไหมเพราะว่าตรงนี้สัมประสิทธิ์เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะอย่างเช่นตัวอย่าง y double prime ลบ ห้า y prime บวก สอง y เท่ากับศูนย์เขียนได้เป็นอะไร ก็ได้เป็นสมการลักษณะเฉพาะคือ r กำลังสองลบ ห้า r บวกสองเท่ากับศูนย์ ใช่ไหมหรืออีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะ y double prime บวกด้วย สี่ y เท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยครูก็จะเขียนสมการลักษณะเฉพาะได้เป็น r กำลังสองบวกด้วยสี่ เท่ากับศูนย์ไม่มี r นะคะเห็นไหมเพราะว่ามันไม่มีเทอมของ y prime เทอมของ y prime มันเป็น r ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสมการลักษณะเฉพาะที่เราสามารถเขียนได้ ฉะนั้นทุกคนรู้จักสมการลักษณะเฉพาะแล้วเรามาดูต่อเราจะหาคำตอบของสมการที่เราสมการ สองจุดเจ็ด เนี้ยหายังไงคะ ดูงั้นตอนนี้พอเราได้สมการลักษณะเฉพาะมาแล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสมการลักษณะเฉพาะเนาะ ครูทำไงต่อ ครูก็จะต้องไปหารากของมันก็คือหา r นั่นเอง เวลาหา r ตัวนี้นะคะสามารถหาจากสมการสูตรนี้ก็ได้ r เท่ากับลบ b บวกลบ root เอ่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ หรือทุกคนอาจจะหาโดยจากการแยกตัวประกอบก็ได้ ก็คืออ่ะครูเขียนให้เห็นนะคะ ar กำลังสองบวก br บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ย หาค่า r ได้จากอาจจะใช้วิธีแยกตัวประกอบก็ได้ ถ้ามันแยกได้ ถ้ามันแยกไม่ได้ ใช้สูตรเลย r เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ c ส่วนด้วยยาวๆเนี่ย สอง เอ ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนสามารถหา r ได้แล้วจะบอกหา r ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะคะ วิธีหา r ถ้ามันแยกตัวประกอบได้ให้ตัวประกอบถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ให้ใช้สูตรเลยเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูต่อ r ที่หาได้จะเป็น ได้มาเป็น อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ซึ่งสังเกตจากสูตรก็ได้มันจะเป็นบวกลบเห็นไหมคะ มันก็ได้บวกตัวหนึ่งแล้วก็ลบตัวหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นได้สองคำตอบเขาก็มาพิจารณาต่อมาเขาบอกว่า ค่าราก อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ที่ได้จะขึ้นอยู่กับค่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ซึ่งเป็นค่าที่อยู่ใน square root เห็นไหมคะ มันแบ่งกรณีได้สามกรณี เขาบอกว่าถ้าถ้าตัวที่อยู่ใน root เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของทั้งสองรากเนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์ ค่า r ของเราจะได้เป็น อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ที่เป็นจำนวนจริงที่ไม่ซ้ำกัน จำนวนจริงที่ไม่ซ้ำกัน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ ถ้าครูมี r กำลังสองลบอะไรเดีย สาม r ลบสี่เท่ากับศูนย์ ทุกคนแยกตัวประกอบข้อนี้ได้นะ ทุกคนแยกได้เป็น r r แล้วก็สี่ หนึ่ง ลบ แล้วก็บวก ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ r เท่ากับสี่ แล้วก็ r เท่ากับลบหนึ่ง ความหมายนี่คือเป็นได้รากของสมการลักษณะเฉพาะเป็นจำนวนจริงสองจำนวนที่ไม่ซ้ำกันเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูยกให้ แต่ว่าข้อนี้ครูไม่ใช้สูตร ครูแยกตัวประกอบได้ ครูก็แยกตัวประกอบไปเลย เห็นไหม เขาบอกว่าในกรณีนี้ผลเฉลยจะแทนด้วย y หนึ่ง เท่ากับ e กำลัง r หนึ่ง x และ y สอง คือ e กำลัง r สอง x ซึ่งอย่างที่ครูบอก เราจะต้องเขียนสมการคำตอบได้เป็น yx เท่ากับ c หนึ่ง y หนึ่ง บวก c สอง y สอง ใช่ไหมคะ ก็เลยได้เป็น c หนึ่ง e กำลัง r หนึ่ง x บวก c สอง e กำลัง r สอง x อันนี้คือคำตอบในกรณีที่หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นที่ครูสตาร์ไว้ต้องจำนะคะ จากนั้นมากรณีที่สอง เป็นกรณีที่เราได้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ นั่นคือเราจะได้รากของสมการลักษณะเฉพาะเป็นจำนวนเชิงซ้อนติดตัวแปร i แน่นอน นั่นคือเราจะได้สมการในหน้าตานี้ r หนึ่ง เท่ากับ lambda บวก i mu แล้วก็ r สอง คือ lambda ลบ i mu นะคะ อย่างเช่นอะไรดี ยกตัวอย่างเช่น ครูยกตัวอย่างให้ดู y double prime บวกด้วย สี่ y เท่ากับศูนย์ อย่างนี้เป็นต้น ครูเขียนสมการลักษณะเฉพาะได้เป็น r กำลังสองบวกสี่เท่ากับศูนย์ใช่ไหม ใช้วิธีการหาค่า ตัวนี้เราย้ายข้างลบสี่ สี่ไปไว้ด้านนี้เป็นลบสี่ r กำลังสองเท่ากับลบสี่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มี แต่ว่าถ้าเราพูดในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนน่ะมันได้จำนวนเชิงซ้อน อ่า ตรงนี้ครูจะได้มาเป็นถอดรูทได้เป็นบวกลบรูทลบสี่ใช่ไหมคะ ซึ่งคืออะไร ถ้าเราเรียนของม.ปลายแล้วอะตรงนี้ครูสามารถแยกได้มาเป็นสี่คูณกับลบหนึ่ง นั่นคือบวกลบรูทสี่คูณกับรูทลบหนึ่ง ซึ่งรูทลบหนึ่งมันคืออะไรคะ รูทสี่คือสอง แต่รูทลบหนึ่งมันคือ i จำได้ใช่ไหม i เท่ากับรูทลบหนึ่งในจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ครูเลยได้ r มามีเป็นสองตัวคือ r หนึ่งเท่ากับ สอง i แล้วก็ r สองเท่ากับลบ สอง i อันนี้เข้าใจเนาะ อันนี้คือลักษณะของจะเอ่อจำนวนเชิงซ้อนนะคะ รากที่เป็นจำนวนเชิงซ้อน แต่ว่าข้อนี้แลมดามีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ว่ามิวมีค่าเท่ากับสอง เห็นไหมคะ แลมดาเป็นศูนย์แต่มิวเป็นสอง เขาบอกว่าสมการก็จะอยู่ในรูปแบบของ y หนึ่งเท่า e ยกกำลัง r หนึ่ง x ใช่ไหม แต่ r หนึ่งเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ y สองคือ e กำลัง r สอง x นั้นจะได้ว่าคำตอบก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ y x เท่ากับ c หนึ่ง e กำลัง r หนึ่ง คือในรูปเชิงซ้อนนะคะ x บวกด้วย c สอง e กำลัง lambda ลบ i mu x เช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถจัดรูปได้นะคะ ครูขอจัดรูปเลย เราเลยได้เป็นสมการ yx เท่ากับตัวนี้เป็นคำตอบนะคะของในกรณีที่สอง yx เท่ากับ c หนึ่ง e กำลัง lambda x cos mu x บวก c สอง e กำลัง lambda x sin mu x นะคะ จากนั้นกรณีที่สามเป็นกรณีสุดท้ายคือกรณีที่รากของสมการลักษณะเฉพาะเป็นรากซ้ำ รากซ้ำคือ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มีค่าเท่ากันเลย นี่มีค่าเท่ากัน เป็นรากซ้ำ จะมีค่าเท่ากับลบ b ส่วน สอง a เนาะ ซึ่งคือไม่ต้องจำก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง ยกตัวอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น r กำลังสองลบ สอง r บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ถ้าเราไปแยกตัวประกอบ เราจะได้มีค่าเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วนี้ก็ลบ ลบ ใช่ไหม เราได้เป็น r เท่ากับหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง มันได้รากซ้ำเห็นไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ลบ b ส่วน สอง a เนี่ย มันก็คือตัวนี้ค่ะ อ่า ถ้าครูเขียนให้เห็นชัด a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับลบสอง ใช่ไหม แต่ c เราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะฉะนั้นลบ b ส่วน สอง a ก็เท่ากับลบวงเล็บลบสองส่วนด้วยสองคูณกับหนึ่ง ก็ได้มีค่าเท่ากับ เอ่อ ได้มีค่าเท่ากับหนึ่ง เห็นไหม ก็จะได้ดังนี้ ซึ่ง ซึ่งไม่ต้องจำเราทำได้นะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นสองตัวนี้ แต่ว่ามันเท่ากันพอดี มันเหมือนกันพอดี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครูจะเล่าแบบคร่าวๆเนาะ เขาก็จะสมมุติให้คำตอบอยู่ในหน้าตาที่ เอ่อ เติม x ให้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะได้มีลักษณะคำตอบคือ yx เท่ากับ c หนึ่ง e กำลัง rx บวก c สอง x e กำลัง rx นะคะ ซึ่งเป็นผลเฉลยทั่วไปของวิธีที่สามนี้ ที่ครูสตาร์ไว้ทุกคนต้องจำนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะเขียนสรุปให้อย่างคร่าวๆนะคะ ดังนั้นสมการเริ่มต้นของเราเป็น y double prime บวกด้วยอะไรคะ อ่า a y double prime เนาะ บวกด้วย b y prime บวกด้วย c y เท่ากับศูนย์ ทุกคนต้องเขียนสมการลักษณะเฉพาะมาก่อน ก็คือ a r กำลังสองบวก b r บวก c เท่ากับศูนย์ จากนั้นทุกคนต้องหา r ใช่ไหมคะ หา r หา r มาให้ได้จากอะไรบ้างคะ ใช้วิธีแยกตัวประกอบก็ได้ หรือใช้สูตร r เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ถูกไหมคะ พอเราหา r มาได้แล้วเราจะเกิดกรณีเกิดขึ้น สาม กรณีคือได้ อาร์ หนึ่ง มาที่มันไม่เท่ากับ อาร์ สอง แล้วก็เป็นจำนวนจริงด้วย ถ้าได้กรณีนี้เราจะได้คำตอบ yx มีค่าเท่ากับ ซี หนึ่ง e กำลัง อาร์ หนึ่ง x บวก ซี สอง e กำลัง อาร์ สอง x ถ้าเป็นกรณีที่สอง ได้ r เท่ากับอะไร ได้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ lambda บวก i mu แล้วก็ อาร์ สอง เท่ากับ lambda ลบ i mu ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกรณีนี้เราจะได้ yx คืออะไรคะ ได้ yx คือ อ่า เดี๋ยวครูขอขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะคะ อ่า ได้ ได้ yx คือ ซี หนึ่ง e กำลัง lambda x cos mu x อ่า ได้เป็น ซี หนึ่ง e กำลัง lambda x cos mu x บวกด้วย ซี สอง e กำลัง lambda x sin mu x ใช่ไหมคะ อ่ะ จากนั้นกรณีสุดท้ายคือกรณีที่สาม ถ้าเราได้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ r เนี่ย เราจะได้ yx มีค่าเท่ากับ ซี หนึ่ง e กำลัง rx บวก ซี สอง x e กำลัง rx เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำที่ครูเขียนมาสรุปนี้ทั้งหมดให้ได้ ลักษณะคำตอบต้องจำให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจอกันคลิปหน้าในตอนที่สอง ครูจะเริ่มตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูหวังว่าทุกคนควรจะจำได้ ก่อนที่เราจะเริ่มตอนที่สองนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูไว้เท่านี้นะคะ